Mikä se on?
อืมอร่อยไหม อืม อ้ำ อ้ำโอ้ย อืม อ้ำ อ๋ออร่อยมาก ดูสิครับน่าทานไหมครับ น่าทานไหมน่าทานมาก ไปไหม อ้ามถ้าไม่ให้กินก็ห้องไห้เลยพี่น้อง เดี๋ยวจะร้องไห้ นางผายาเพิ่น
Mm-hmm. Ei siinä ole mitään.
ว้าว He want to try himself. อ้ำ โอ้โห
Kesä Emil.
Ei, kun se on.
เบิ่งพี่น้องดื้อดื้อย่างไปย่างมาอยู่เบิ่ง อืม เบิ่ง เอมิน เต
Pane ruoan.
อืม เห็นปะ
Ei se lähti Emil.
มาแล้วมาแล้วไปไหนมา หืม เบิ่ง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  หลานก็เล่นนี้พี่น้องเอ้ย
Ei, silloin noit vaatteita.
Ei silloin tämmöistä. Tässä on sadehaala.
ถามไม่ยานเลยเสือร้านนะพี่น้อง แล้วก็ดื้อมาก
Eikä se haittaa se vähän iso.
ดื้อดื้อพี่น้อง ย่าซื้อบูทกับ ผ้าพันคอให้ พูดนะ <laughs> ตอนแรกย่าสิซื้อ
Tätä se on Emilille kaikki niin.
เสื้อแจ็คเก็ตให้แล้วบ่เอาเพราะว่ามันแพงโพด
Kyllä se aika koittaa sullekin, että toi kiinni seistä tässä. Tämä menee niin hitaasti.
One, two.
One, two, three, go! หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วพี่น้อง กำลังสิพากันย่างกลับบ้านนะจ๊ะ ตอนนี้ก็แบบหมอกลงแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มเกือบจะสามทุ่มแล้ว เอมินก็อยู่กับย่านะจ๊ะหลังจาก เอ่อ หลังจากห้างเสร็จปุ๊บย่าเพิ่นก็แวะส่งมื้อเจี๊ยบเพิ่นก็เอาหลานไปแล้วก็เหลือแต่เจี๊ยบกับแฟน อืมใบไม้ โลนข้างทางเต็ม ก็จะเป็นแบบเงียบๆนะจ๊ะ ถึงย่างได้ครึ่งทางพี่น้อง แล้วหมอกหนามาก อันนี้ก็จะถึงใกล้ถึงฟาร์มแล้วใส่ไอ้ที่เขาเฮ็ดนาทุ่งนาไหม พากันย่างหาสกูตเตอร์บ่มีแล้วพี่น้อง ทุกเทื่อมันสิมีสกูตเตอร์ประมาณสองสามคันแหละ นี่ไม่มีเลย อันนี้ก็ซื้อกระเป๋าใหม่นะคะ สามสิบห้ายู เอาไปออกกำลังกาย โอ้โห ถ้ามีสกูตเตอร์ป่านนี้มือเจ้าถึงบ้านแล้ว What you make food? What you make food? อันนั้นโรงเรียน เห็นแต่สปอตไลท์ ก็เด็กน้อยกำลังย่างสองคน โอ้โห ยิ่งเข้ามาในทุ่งนาแฮ่งแต่มีแต่หมอก อ๋อ you hear something? Oh, him do accident ดูสิ Him park. Him get something หรือเปล่า อืม วิดีโอนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วจ้า จะมาถ่ายบรรยากาศตรงนี้พี่น้อง บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะจ้า